ก็กราบสวัสดีครับผมเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็จะมาเล่นออนไลน์นะครับ แล้วก็มาโม้ให้เพื่อนๆฟังก่อนนะครับผม เมื่อวานมั้งครับ เมื่อวานปะที่ผมโพสต์รูปที่บอกว่าผมแข่ง World Cup นะครับ ในไหนวะ ใน YouTube นะครับ แล้วก็ TikTok นะ ผมโพสต์รูปไปนะครับว่าผมมีรายชื่อแข่งรายการ World Cup นะครับ หรือว่าฟุตบอลโลกนั่นเองนะครับ นะ ผมแข่งไป 2 นัดแล้วครับ ผมแข่งไป 2 นัดแล้วนะ ผลก็คือชนะทั้ง 2 นัดนะ มันก็เป็นเรื่องปกติ ขอโม้หน่อยนะครับ คือมันมีประเด็นอยู่ว่านะครับ กติกาของเขานะมีกี่คนผมก็ลืมนับว่ามีกี่คนทีมไทยมีหลายคนอยู่ครับ ก็คือแบบว่าอยู่ทีมเดียวกัน สมมุติว่าฝั่งไทยมี 5 คน ฝั่งเขมรมี 5 คนใช่ไหมครับ แต่ละคนอ่ะเจอกัน แล้วก็มานับคะแนนแพ้ชนะว่าใครได้มากกว่า ผมเจอกับใครวะอินโดผมน่าจะเจอกับอินโดนะ ประเทศไทยเจอกับอินโดนะครับ แข่ง 5 คน คนละนัดนะครับ แล้วก็เอาผลแพ้ชนะมาบวกมารวมกัน แล้วก็จะได้คะแนนออกมานะครับ สรุปแล้วทีมไทยเรานะครับ ชนะครับ ชนะประมาณกี่ลูกก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าไทยชนะมากกว่านะครับ ทีมไทยบางคนนะครับ มีอยู่คนหนึ่งผมเห็นแวบๆนะเขาแพ้ 5-0 นะถ้าคะแนนเท่ากันนี่เราเสียเปรียบเลยนะบอกเลยนะ เพราะว่าลูกได้เสียเราเสียเปรียบนะครับ แต่ก็ยังดีครับมีหลายคนชนะครับ ก็ร่วมมือร่วมใจกันแข่งครับผม นัดแรกครับผมก็ชนะไป 3-0 นะ เจอกับใครว่าอินโดนะครับ นัดที่ 2 นะครับ ผมเพิ่งแข่งไปเมื่อตอนเย็นนี่เอง ผมเจอกับเวียดนาม ไทยเจอกับเวียดนามนะ คนอื่นผลการแข่งขันเป็นยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่สำหรับผมเองอ่ะชนะนะครับ ก่อนที่ผมจะแข่งอ่ะมันมีประเด็นอยู่นิดนึงเว้ย มันมีประเด็นอยู่ว่าในแชท Facebook อ่ะไอ้ Messenger อ่ะเราสร้างกลุ่มขึ้นมาแข่งขันกันใช่ไหมถ้าเราแข่งเจอใครแล้วก็แท็กชื่อนัดเวลาแข่งกันอะไรอย่างนี้นะ ผมอ่ะก็พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษไป มันตอนแรกมันแท็กมาหาผม บอกว่า go go คือแบบมันแท็กชื่อผมมาผมยังไม่รู้เลยว่าผมเจอกับมันนะ มันจะให้ผมแข่งณตอนนั้นวินาทีนั้นเลยอะแล้วผมก็ยังไม่ว่างใช่ไหมผมก็เลยบอกไปว่า เดี๋ยวทักไปพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษอ่ะอะไรประมาณนั้นนะ แล้วผมก็เลยเคลียร์งาน ผมก็เลยทักไปหามัน แท็กชื่อไปหามันนะครับว่า ตอนนี้คุณว่างไหม ฉันพร้อมแข่งแล้วอะไรประมาณนี้นะ มันก็ไม่ตอบ ผมก็เลยคอมเมนต์ไปอีกว่า งั้นเดี๋ยว3 ทุ่ม มันมาแข่งกันอะไรอย่างนี้แหละเพราะว่าผมว่างประมาณ3 ทุ่มนะ เก็บร้านเก็บอะไรเสร็จประมาณ3 ทุ่มเออ แล้วสักพักหนึ่งไอ้เวียดนามเนี่ย มันก็แท็กชื่อผมมา go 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 อะไรของมึงมึงไม่อ่านเลย ผมก็เลยบอกผมโมโหแล้วเพราะว่าตอนนั้นผมกำลังยุ่งอยู่ ผมก็เลยบอกไปว่า คุณอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเหรอ ฉันบอกว่าฉันว่างตอน3 ทุ่มเออ อะไรประมาณนี้นะ แล้วมันก็เงียบไปเว้ย ผมพยายามรีบเคลียร์งาน ผมวุ่นวายมากเลย ประมาณ2 ทุ่ม 57มันทักมา แท็กชื่อผมเหมือนเดิมเลย คุณพร้อมหรือยังนู่นนี่นั่นอะไรของมันก็ไม่รู้ ผมก็เลยโมโห ผมก็เลยมา มึงมาแข่งกับกูมา ผมก็เลยวางงานทุกอย่างมาแข่งกับมันอะถ้าถามว่ามันเก่งไหมไม่เก่งครับ บอกเลยไม่เก่ง ที่ผมบอกว่าไม่เก่ง ไม่ใช่ว่าผมเก่งนะ ผมก็ไม่ได้ว่าเก่งอะไรอย่างนั้นหรอก แต่เราเล่นเรารู้เลยว่ามันเสียทางเรา แต่ผมอะประเด็นคือ ส่วนมากอะผมจะว่างประมาณ5 ทุ่มถึงตี 3ใช่ไหมถ้าใครรู้จักผมจริงๆนะที่เคยแข่งกับผมอะผมจะว่างประมาณ5 ทุ่มถึงตี 3เนี่ย เวลานี้แหละที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่ตอนนี้ก็เที่ยงคืนจะครึ่งแล้วนะครับ แล้วประเด็นอะผมตอนนั้นผมอยู่ตลาด ผมอยู่ข้างนอก แล้วอินเทอร์เน็ตอะเพื่อนๆก็น่าจะเคยเป็นว่าเน็ตสัญญาณไม่ดีอะเข้าใจไหมแล้วเราสมมุติว่าเราเล่นเก่งใช่ไหมแต่เน็ตเราไม่ดีอะเราก็เสียเปรียบมันไปครึ่งทางแล้วอะแล้วตอนที่ผมแข่งกับมัน3 ทุ่มอะแล้วเน็ตผมไม่ดี มันกระตุกมันขึ้นขีดแดงๆอยู่หน้าจออะอยู่กลางจอโทรศัพท์อะเออ ผมก็เลยแบบมึงอย่าเพิ่งมาเน็ตหลุดตอนนี้นะเว้ย เสียชื่อหมด เพราะว่ามันกวนตีนผม <laughs> ไม่รู้นะเพื่อนๆคิดว่ามันกวนตีนหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะแต่สำหรับผมอ่ะมันมาเร่งผมอ่ะทั้งๆที่ผมนัดมันแล้วว่า3 ทุ่มเออ3 ทุ่มมึงไม่ว่างหรืออะไรมันก็ไม่อธิบายให้ผมฟังนะ มัน go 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 อย่างเดียว ผมก็เลย ตบมันไป1-2ครับ เกือบแพ้นะผมอะ ที่เกือบแพ้ไม่ใช่ว่าผมสู้ไม่ได้นะ เกือบแพ้เพราะว่า เน็ตไม่ดี อันนี้เรื่องจริงนะ ไม่ใช่ข้ออ้างนะเพื่อนๆ เอาจริงๆนะเว้ย มันไม่ใช่ข้ออ้างนะ เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะเป็นเน็ตไม่ดีอะ เรายิงมัน 3-0 แต่บังเอิญเน็ตเราไม่ดีอะ สุดท้ายเราแพ้ มีใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหม นั่นแหละครับ ก็ ผมก็อยากจะเอาตารางขึ้นมาให้เพื่อนๆว่าตอนนี้เราก็ได้เข้ารอบประมาณ 8 ทีมสุดท้ายแล้วมั้ง แล้วก็ไปคัดอีก 4 ทีมสุดท้ายแล้วก็เหลือคู่ชิง ส่วนเราทีมชาติไทยทีมไทยนะครับ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ ส่วนเพื่อนคนไทยคนอื่นที่แข่งด้วยกันเนี่ย ผมมั่นใจนะ ว่าฝีมือเขาเก่งครับ เก่งกว่าผมนะครับผม ผมก็ไม่กล้าพูดว่าตัวเองเก่งนะ <laughs> เดี๋ยวโดนดราม่านะ เพราะว่าผมก็แพ้คนอื่นบ่อยเหมือนกัน นั่นแหละ เท่าที่ผมดูรายชื่อเพื่อนๆในกลุ่มแต่ละคนอะที่แข่งในทีมเดียวกันเนี่ย มีอยู่ประมาณ2-3คนนี่แหละที่เก่งเก่งมากๆเลย มีคนนึงอ่ะผม แต่ผมอ่านชื่อเขาไม่ออกมันเป็นตัว N อ่ะ เออคนเนี้ยเก่งจริงครับ คนนี้เก่งจริง ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะกับผมมาตลอดนะ ฤดูกาลที่แล้วอ่ะ ที่แข่งลีกในกลุ่มอ่ะ เขาได้ที่ 1ผมได้ที่ 2ผมยอมรับนะว่าคนนี้เก่งจริง ผมเจอทีไรผมแบบ หัวใจตื่นเต้นตลอดเลย คนนี้เก่งจริง แต่พักหลังๆเขาแพ้ผม เพราะว่าผมใช้วิชามารนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าสักวันหนึ่งจะมีคนไปร้องเรียนแอดมินหรือเปล่านะ ว่าผมใช้ลูกสูตรนะ <laughs> เออให้ผมใช้เถอะ ผมอุตส่าห์คิดค้นขึ้นมาได้นะ มันอาจจะโกงนิดๆนะ แต่หลายคนไปฝึกก็ทำได้นะ ก็ทำเหมือนผมก็ได้ เพราะผมเห็นคนอื่นทำแต่ว่ายังทำไม่สำเร็จเหมือนผมอะลูกมงลูกสูตรอะที่ใช้ฮาแลนด์ยืนกองหน้าเป้าอะเพราะว่าฮาแลนด์มันตัวใหญ่ใช่ไหมมันพลิกบอลได้กระชากหนีได้ อย่าเอาเมสซี่ยืนหน้าเป้าเด็ดขาด เพราะมันกระโดดพักบอลไม่ได้เลย เพราะว่ามันตัวเล็ก ตอนแรกผมก็คิดว่าเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวนะ แต่มันเกี่ยวอยู่แต่มันเกี่ยวจริงๆเว้ย มันจะมีกองหลังตัวหนึ่งตัวใหญ่มากสูงเก้าเอ้ยสูง190เท่าไหร่นี่แหละ stat ไม่เก่งนะ speed ก็ไม่ถึง100แต่เวลาลูกโหม่งลูกใกล้ตัวอย่างเงี้ยโอ้โหกระแทกโรนัลโดกระเด็นเลย นะครับผมเดี๋ยวนี้เกมก็เริ่มสนุกสนุกมากขึ้นแล้ว แล้วตอนนี้นะครับผมก็ฝีมือกลับมาเข้าที่เข้าทางเหมือนเดิมแล้วนะ กลับมาเข้าที่เข้าทางแล้ว ผม <laughs> ไม่ได้อวยตัวเองนะอะ เรื่องราววันนี้ผมก็โม้ประมาณนี้นะครับผมก็9นาทีแล้ว ก่อนจบคลิปครับเดี๋ยวผมก็จะไปเล่นออนไลน์ เฮ้ยมันมีโหมดใหม่มาเหรอผมยังไม่เข้ามาเล่นเลย มันคืออะไรเอ่ย มากดซื้อไป150เหรียญ น่าจะแข่งเก็บแต้มธรรมดานะ แต่ผมขอเซตทีมก่อน มาลุย เพื่อนๆจะเข้าใจที่ผมโม้ไปไหมวะ มาเข้าเกมไปเป็นที่เรียบร้อยครับ
The manager and players know what they have to achieve.
เจอแผน 4-3-3
It's a special event and they want to see it through to the end.
ตามสูตรเดิมครับ ต้องปรับแผนครับผม
Well, let's get going with today's game.
ทุกวันนี้ผมถนัดใช้หลัง3นะ เพราะว่า
This is Haaland.
เราจะตั้งรับตลอดไม่ได้นะครับผมต้องมีบุกบ้างมันจะได้มันๆโอ้โหส่งบอลผิด
Oh, he did really well there.
หามึง สังเกตดูนะครับผมจะวิ่งนำทางบอลตลอดเลยนะครับไปดักทางวิ่งดักทางบอลครับ
And Dybala. Here's Van Dijk.
อุ้ยเรียบร้อยหามเลย
Mbappe.
หมดแต่โม
He struck at such an important time here, put his team in front.
วิ่งดักทางบอลยังไงวะเนี่ยโดนยิงมาครับ
Fantastic goal.
เอาลูกสูตรหน่อย เอาลูกสูตรพี่ไปกิน
He attempts a long pass.
ไอ้หนู ได้เรื่องไหมเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆฮาแลนด์มันพลิกตัวได้เห็นไหม
Feet. Is this the moment?
เรียบร้อยครับ
Goal!
1-1ครับ
The look of confidence about the team.
นี่คือลูกสูตรนะเพื่อนๆเอาไปฝึกกันได้นะ
Can they get in front now?
เมื่อกี้เขาไม่ดูภาพช้านะเราก็จะไม่ดูเหมือนกัน นะเพราะว่า
This is Haaland.
เผื่อเราโดนยิง
And Dybala.
เนี่ยผมพยายามวิ่งดัก
Long shot.
ทางบอลตลอดนะ
He showed a bit too much to the opposition there.
เพื่อนๆถ้ากด B ค้างอะมัน
Good, clean challenge.
อู้กดผิดกดผิดหามึง
They're just looking to keep the ball.
ไป เอาลูกสูตรปิดกินอีหนู ฮาแลนด์พลิกบอลฟ้าบไม่ผ่านไปรอบนี้เว้ยเจอรามอสว่ะ
Well read.
And here's Bellingham on the run.
เฮ้ยทำไมไม่วิ่งแล้วไอ้หนู
Good defending. Oh, that's great determination. Neymar.
จังหวะนี้
Goes for goal. So close to a goal there.
ปั่นออกเฉยว่ะ
Let's look at this attempt again.
ปั่นออกได้ไงวะ เนี่ย
No wonder the players thought it was going in.
ตอนนี้ผมกดตั้งรับแล้วนะเพื่อนๆ
Lovely passing here.
วิ่งดักทางบอล เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
Tries his luck from
โดนลูกเตะมุมอีกแล้ว
Great reflexes from the keeper.
เฮ้ยเรามีเทคนิคป้องกันลูกเตะมุมอยู่มานี่
Aim towards a penalty spot.
อุ้ยกด ไม่ติดว่ะ
Oh, there from Haaland. He whipped that corner into the danger area. What a goal!
กดไม่ติดว่ะ งั้นก็
Here's Van Dijk.
เอาลูกสูตรไปกิน ได้เรื่องไหมลูกนี้ได้ เรื่องได้
Oh, that's well played.
เรื่องว่ะ
Haaland drives forward. What a chance!
เรียบร้อยครับ
And they've equalised.
เป็นไงครับลูกสูตรครับ
That's his second goal. Here's a replay of that great goal.
เจอลูก สูตรเข้าไป ครับ 2ลูกเลย มันจะทำตามกูปะวะ
Finds his teammate.
กลัวคนลอกเลียนแบบนะเพราะว่ามันแก้ทางยากมากนะครับงานเข้า เกือบโดน
Anticipated by the keeper.
เมื่อกี้กดลูกสูตรเตะมุมไม่ติดนะเดี๋ยวขอลองใหม่ มันจะ โอ้ โห
He's put some power behind it. And Haaland scores.
<laughs> โดนลูกเตะมุมอีก
Two goals today from this exciting player.
แล้ว อะไรครับเนี่ย โอ้โห1 นาทีจะทันไหมเนี่ย หมดเวลาก่อนแล้วมั้ง โอ้โหหมด เวลาก่อน
Referee brings the first half to a close.
ลูกสูตรใช้ไม่ได้ผลว่ะ
It's 3-2. It's been end-to-end goal-scoring action.
ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้ผลใช้ไม่ทัน โอ้โหโดนขึ้นนำแล้ว
The manager's decided to make one small change to his squad.
มัวแต่โม้นะครับ จังหวะนี้ได้ ไหม
It's the second half. Will we see as many goals as we did in the first 45 minutes?
ออกตัวช้า ได้ผลว่ารอบนี้ ได้ไหมได้ไหมเอาได้ดิ
This is Haaland. And they could be in trouble here.
ก็ได้ดิ ครับ
All that's left is to beat the keeper.
ก็ได้โอ้ยยิงออก
Inches away from goal.
อะไรวะ ออกเฉย ปล่อยโอกาสทองออกเฉย
Now De Bruyne.
งานเข้ากูแล้วเจอกับเวียดนามด้วย จอมถ่วงเวลา
Oh, well intercepted. Got that pass all wrong. That's not like him at all.
จะไปยังไงดีวะเนี่ย
Now De Bruyne. That's a bit cynical, really.
โอ้ตายแล้วเกมนี้
It's going to be a free kick.
ยังไงวะเนี่ย
They're behind and they need to get something here with this attack.
ฮาแลนด์
Oh, wayward pass. Normally so accurate with his.
เออเควินเดอบรอยน์
He got right behind that.
ก็มาดีครับ ก็มาดีครับ
No chance at all.
ว่าแล้วมันต้องเข้านะ
Really knows how to hit them from distance. Class goal. And he's won it back for his team. Good interception.
เออ เอ็มบัปเป้ยังไง
What an opportunity.
เรียบร้อยครับ ขึ้นนำครั้งแรกครับ 4 ประตูต่อ 3 ครับ
We need to see that
มันต้องอย่างนี้สิไอ้หนู
Influence can he have on the pitch?
อ้าว เฮ้ย มันออกเลยว่ะ โอ้โห นี่เราโหดขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้โห จบเกมไปเป็นที่เรียบร้อยครับ มันสู้ไม่ได้นะ ก็ถือกับออกเลยนะครับ โห ไม่สู้อีกนิดนึงวะ นี่แหละเพื่อนๆลูกโสดก็ไปฝึกกันเอานะครับ ผมก็มันอาจจะโกงนิดๆนะครับ ฝึกเอาครับ ใช้ได้ผลแน่นอน ใช้กองหน้าตัวใหญ่ๆนะครับ ตัวพักบอลนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไปครับผม